ผมเห็นเขาส่ง valuation กันนะ เพราะเราไม่มีหุ้นเลย
ค่ะ
เห็นเขาส่งกันโบรกเกอร์บางโบรกให้สิบบาทเป้านะ
อืม
บางโบรกให้เจ็ดบาทนะฮะ แต่ก็พอจะทราบว่า เขามีการเพิ่มทุนกันไปสี่บาทกว่า
ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหนี้ ชุดเดิมแปลง โอ้หลายล็อตนะฮะ ผมไม่รู้ว่าใครต้นทุนเท่าไหร่ แต่แต่ไม่น่าจะเกิน สามสี่ บาทหรอก เพราะนั้นเรา base ว่าต้นทุนของคนที่เป็นเจ้าหนี้ที่เป็นแบงก์มั่งอะไรมั่งเนี่ย ผมคิดว่าไม่เกินสี่บาท เพราะนั้นไม่น่าต่ำกว่าสี่บาท คนพวกนี้ไม่ขายหรอก แต่ว่าจะขึ้นไหมไม่รู้จริงๆ เพราะว่า free float มันน้อย free float ตอนนี้ได้ข่าวว่า หกเปอร์เซ็นต์ หุ้นอยู่ในมือ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ กระทรวงการคลัง แล้วก็กลุ่มใหม่ที่ใส่เงินเข้าไปเนี่ย เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มพวกนี้ติด silent
ค่ะ
ก็ก็ติด ติด silent นี่บางคนก็หกเดือนบางคนก็ปีนึง แล้วแต่จำแนกนะ
อืม
ก็ทีนี้ก็ต้องไปลุ้นแล้วว่า ใคร หุ้นที่จะ free float อยู่ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะยังไง ผมก็ไม่รู้ว่าก็รอ
จับตา
แต่ถ้าถ้าเปิดมาแพงๆ เราก็ อดไม่รู้เหมือนกัน ไม่กล้า แต่ถ้าเปิดมา มีมี gap ให้เราลุ้นก็อาจจะดี ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า ก็ผมว่ากำไรเยอะ ก็เดี๋ยวลองดูลองดูว่ายังไงยังไง เราให้พอเราพอมีลุ้นเนี่ยเราก็อาจจะเสี่ยง
ค่ะ
อันนี้ส่วนตัวนะ แต่ผมก็ยังไม่รู้
ค่ะ อืม
ไม่มีใครรู้ เพราะว่ามัน suspend ไปตั้งกี่ปีอะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ไปแปลงหนี้เขาอยากได้ cash เขาหรือเปล่าอะ
อืม
เอาแน่ไม่ได้
ค่ะ
นะ เพราะบางคนก็ เพราะผมเคยเล่นมาตัวหนึ่ง เจ้าหนี้แปลงหนี้เป็นทุนที่สามสิบกว่าบาท
อืม
หุ้นตัวนั้น หุ้นตัวนั้นอยู่ประมาณเท่าไหร่ สามสิบต้นๆผมก็ซื้อใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะเขาแปลงหนี้เป็นทุนที่สามสิบปลายๆ ผมก็คิดว่าหุ้นตัวนี้ไม่ลงแล้ว
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าหุ้นตัวนี้ลงไปเหลือหกบาท
อืม
เพราะอะไรวะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เพราะเจ้าหนี้บอก กูไม่มีเงินหมุนแล้ว กูขายทุกอย่าง เขาก็ขายเราไม่รู้อะ
ค่ะ
แต่เรารู้จากกราฟว่าเฮ้ยมันลงเรื่อยๆ เราก็คัดออกมา
ค่ะ